เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องอยู่เฮียนนั่นล่ะ
ครับ คนมาหลาย
คนมาหลาย
ครับ อันผมได้ไปน้ำบ่ฮื้อตอนนั้น
มีไหม
นั่นเฮ้ย
แน่
เตะเขาโกเจ้าของเนาะก็ไม่
มีอยู่
เต้เขา
โชค
นั่น
มี
โกพี่น้องก็สิไปหมด
แล้วก็พี่น้องมี
ไผแน่เนาะบาดนี้อยากมีน้ำหมูได้บาดนี้
อืม อ่าพี่น้อง
แสดงว่าผมต้องเป็นหนึ่งในนั้นล่ะ ที่ต้องเป็นผู้มีโชคมีหมานล่ะ สวัสดีครับผมสวัสดี พ่อแม่น้อง FC ทุกท่านครับผมมื้อนี้มาพอกับแอด ช่วงเย็นๆครับผมเย็นวันที่ 13 ตุลาคมนะครับ2566ครับมื้อนี้แอดมาตามต่อแนวทางตัวเลข ของลุงนอนหน้าครับ ลุงนอนหน้า นะครับ ก่อนหน้านี้แอดเคยลงแนวทางของลุงนอนหน้า งวดนี้แหละครับ ในคลิปของป้าระเบียบ นะครับหรือลุงนอนหน้าก็คือแฟนของป้าระเบียบนั่นแหละครับ นะครับแต่ว่าล่าสุดครับ ป้าระเบียบเพิ่นบ่อยู่เนาะบาทนี้กะ ยังบ่ทันได้สัมภาษณ์ป้าระเบียบต่อแต่ลุงนอนหน้าครับหลังจากเพิ่นฝันเพิ่นได้ตัวเลขเพิ่นไปหาซื้อลอตเตอรี่มาครับ นะครับ เม็ดเดียวนั่นแหละครับ ไม่ต้องกลับว่าสั่น หลังจากนั้นฝันดีแห้งว่าสั่นนะครับนี่แหละที่ไปที่มาก็แอดสิได้ ตามมาทำคลิปนี้ครับ นะครับ หลายท่านคงสิจำได้เนาะว่าตัวเลขของลุงนอนหน้าที่เพิ่นให้ไว้คือตัวใด นะครับ เดี๋ยวจังไดไปฟัง นะครับไปฟังจากลุงนอนหน้าพร้อมๆกันนะครับความเคลื่อนไหวล่าสุดครับผม สวัสดีครับลุงคร
สวัสดีค่
เอั
บ
ะ
อเอาสบายดีสบายดี
เนี่ยคือว่าสบายดีมาขามาแต่ฟังทั้งละทั้งพุ่นบ่ฮะนี่ทั้งฟังโค้งพุ่นบ่
ก็สิ
<laughs> สบายดี
มันก็สิไปทางนั้นแน่ล่ะติ
บ่
อืม
มีเสืออยู่เหรอติ
อืม
สบายดีว่าดีไหมผมไปมาหลายหม่องนี่หม่องแรกนี่
สบาย
<laughs>
บ่ดิ
เอาไปแปลกๆหมู่ได้ไหม
บ่ดอกกะ มือนี่ ลุงก็อาจสิแบบ จู่โจมโดนจู่โจมอย่างกระทันหันนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่นกับบ่ฮู้เนื้อฮู้ตัว ว่า ทีมงานสิเข้ามากัน แต่ว่าที่ไปที่มามีผู้แนะนำดิลุง
อืม
ป้าระเบียบแนะนำมา
เมียเจ้าแล้วสิ
<laughs> บอกว่า แม่นเดี๋ยวดิว่าสั่น ลุงพอดีป้าเพิ่นอยู่ไปอยู่อุดรเนาะไปอยู่น้ำลูกสาว เจอุโทรไปกลับมาไปสิกลับมาย่ำใดว่าสั่นอยากถามความฝันต่อก็เลยว่าเพิ่นบอกมานี่ละมาหาลุงว่าลุงฝันดีแล้วต่อเนื่องจากรอบที่แล้วเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่ที่ลุงฝันน่ะ
อืม
แม่นว่าเพราะว่าตอนต้องงวดฝันรอบนึงแล้ว
ฝันลาตอนต่องวด
ครับ
ฝันว่าเพิ่นมาบอก42 ประสาน
ครับ
42
42
เออ
ที่เลขมากแต่เนาะ
ที่มาบอก
คือคนมีโชคมากแต่เนาะว่านี่
ครับ ที่ว่าล่ำเรายกมือขึ้นนั่นมันบ่ครับ
เออยกมือขึ้นบอกเลยล่ะ
ยกมือขึ้นเสร็จปุ๊บยกเทือที่แรก4ยกเทือที่2 2เอ้ย ยก
42กันละ
42บาดนี้หลังจากยกมือขึ้นเสร็จแล้วล่ำไปล่ำมากลับมาบอกอีก42
42
ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียว
เบิ่งดู บาทสิ ได้โศกได้หมานเป็นจังสั่นตัว บาดนี้ ลุงไปหาจับลอตเตอรี่มาไป
ถามอีหลีมันนี่
ถามอีหลีนี่ครับ
จะมาใบหนึ่ง
นานเห็นบ่
นั่นเห็นบ่ เอาอีหลีนี่บาด
ได้มาแล้วใบหนึ่ง
ได้มาใบหนึ่ง
เอาหน่อยแท้เฝ้าไปหาอีกนะเปียง
เพิ่นบ่ซื้อหลายจักเทื่อตัว
บ่
เพิ่นสิซื้ออยู่ประมาณนี้ล่ะ
ถ้าใบหนึ่งใครตัวบ่คันสีกได้สีกเดี๋ยวนี้
แต่ก่อนนี่เพิ่นจะแต่ก่อนมันสีเครื่องได้เพิ่นจะสีออกมาเครื่องเดียว
คันคือสมัยก่อนเนี่ยนะ
บ่โอ้ยเนาะ
ครับ เดี๋ยวนี้บังคับบ่ให้สีเครื่องเพิ่นสิซื้อประมาณนี้
ฟันดีปะนี่
คือ แต่ว่า ประวัติที่เคยเป็นมานี่ เป็นหนึ่งคนที่เคยฝันแม่น แม่ก็เว้าสู่ผมฟังดูอยู่ดอก
แมน
ว่าลุงบุญนะฝันแม่นฝันยามใดถืกโลดฝันยามใดก็เข้า แต่
มันก็แมนอยู่แต่ว่า
กี้
ตะกี้
ครับตะกี้
แมน
แต่ว่าฝันดูบ่หั่นนี่เอา
บ่ใครฝันดูดอก
ช่วงหลังมานี่บ่ค่อยฝันแล้วดิบาดนี่
โดน โดนมาเท่ยนึง
นี่ล่ะ มารอบนี้
โดนมาเท่ยนึง
คือช่วงนี้เป็นช่วงแจ้งพอตของเพิ่นนะ
มันเป็น
เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นสิถือเลขรู้ว่าซั่นแม่น
ช่วงสิออกใกล้สิออกพรรษาแล้ว
ครับมันเป็นช่วงๆ
บ่หือคนมีโชค
ถ้าแบบว่าช่วงเลาะ
ตามที่เพิ่นว่าน่ะ
เสียพรรษาเพิ่นว่า
เออเพิ่นว่าน่ะ ฮอดปีใหม่ว่าซั่นเนาะ
ครับเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ
ช่วงนี้ว่าซั่นว่า
อันนั้นเขามาบอกจังซี่ล่ะ
ครับ
เขายกมือขึ้น4 นิ้ว
ครับ
แล้วยกเที่ยสองสองนิ้ว เขาก็เลยเศร้าบาดเขาจิตไปเขาก็เลยมาบอกว่า42
เพิ่นย้านเฮาแปลบ่ถูกบ่นี่เนาะ
กับบ่รู้คือกัน
ก็เลยย้ำ
กับบ่รู้คือกันอันนี้นะ หรือเขาว่าเขาปึกกับบ่รู้
<laughs> ยกมือแล้วก็ยังย้ำนำบอกพร้อม
ย้ำนำ
ครับบาดนี้เท่านั้นยังบ่พอดิบาดนี้เด็ดกว่านั้นอีกหลังจากไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว
กลับไปซื้อเลข ให้เมีย แล้วก็ เลยมาฝัน
ครับ
ก็เลยมาฝัน ว่าอยู่เฮียนกินเลี้ยงกัน เท่านั้นละ
แน่
กินเลี้ยงกันเมื่ออยู่เฮียน
ฝันเท่านี้
มันสิถือกบ่หรือจังใดอันนี้ก็บ่รู้คือกัน
โอ้
สิถือกเลขบ่คือบ่ถือกอันนี้ก็บ่รู้คือกัน
หลังจากที่ลอตเตอรี่เนี่ยละได้ลอตเตอรี่ก็ได้ใบนึงน่ะละลอตเตอรี่เนาะ
อืม
บาดนี้ก็ซื้อให้ป้านำป้าบอกว่าลุงไปซื้อมาไว้ให้นำเด้อ
อืม อืม
บาทนี้ ที่ซื้อให้ป้านี่ซื้อตัวไหน42คือกันบ่คือจังได
ซื้อให้เพิ่นนี่ก็ซื้ออยู่42กับ 50กับ50นำ
กับ50นำ ครับหลังจาก ซื้อมาแล้วบาทนี้ก็เลยกลางคืนมาก็มาฝัน ว่าอยู่เฮียนมีงานเลี้ยง
แมน แมน
หลังนี่บ่ครับคือแม่นหลังในบ้าน
หลังในบ้าน
บ้านเลขที่4นั่นนะ
บ้านเลขที่4นั่นล่ะ
ผมว่ามันแปลกๆจักหน่อยอยู่นี่เนาะ
นั่นสิบ่เข้าของเลขกับปริศนาบ่เนาะบาดนี้
เป็นหยังคือฝันอ้อโพดแท้
โกยก็สิบ่เอาปานนั้นล่ะก็เอา
เอาบ้านเลขที่เฮา 4ซั่นบ่4ตัวเดียว
ง่ายๆโลดว่า
บ้านเลขที่4
เข้าใจบ่คำว่า มีงานเลี้ยงอยู่เฮือน
การตัวเท่านั้นแม่อ้อนี่เนาะ
โดด
มันก็สิยาวกว่านั้นอยู่นะคนเว้าบ่เก่งเนาะเฮ็ดจังได
เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องอยู่เฮียนนั่นล่ะ
ครับ
โอ้
คนมาหลาย
คนมาหลาย
ครับ อันผมได้ไปนำบ่ฮื้อตอนนั้น
มีไหม
นั่นเฮ้ย
แน่ เด้เขาโกเจ้าของเนาะก็ไม่
มีอยู่
เต้เขา
โชค
นั่น
มี
โกพี่น้องก็สิไปหมด
แล้วก็พี่น้องมี
ตัวไผแน่เนาะบาดนี้อยากมีน้ำหมู่ได้อบาดนี้
อืม พี่น้องก็สิ
แสดงว่าผมต้องเป็นหนึ่งในนั้นล่ะที่ต้องเป็นผู้มีโชคมีหมานล่ะ
คักเนาะคัก
เตะเขา
เอา
เนาะ
โกเนาะ
บาทนี้
คักโลด
มีอยู่
ครับ
มีผู้ใดแนวสู่ฟังเนี่ย
แม่กล่องมีอยู่บ่เนี่ย
โอ้ยมันก็ บ่ใครจำคนปานนั้นดอก
โอ้เจอบ่ได้
นั่น
เพราะว่ามันหลาย
ที่จริงแล้วเล่าสิบอกว่าเจอูนี่บ่ได้ไป
อืม
เนี่ย
ที่จริงแล้วสิบอกว่าจังซั่นเหรอก็เลยเป็นว่าจำบ่ได้ซะ
อืมอืม
เอา กะ ลุงคิดว่าจังไดบาดนี้สิ คิดว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีบ่ในความคิด
ว่ามันสิดีอยู่นั่นล่ะ เงียนไม้สิดีอยู่
คิดว่าเลขนี่น่าจะแม่นแล้วล่ะ
อืม
ถ้าตามที่เคยฝันแม่นบ่ครับ
แม่น
มันก็แม่นเนาะ
ตามที่เคยฝันมามันก็ฝันว่าคนตายก็มันก็ออกทั้งอายุทั้ง นั่นอยู่เด้
ทั้งปีเกิด
เออทั้งปีเกิดอยู่เด้ ทั้งล่างทั้งบนน่ะ
ครับ
ครับถ้ามันเป็นคือจั่ง ฝัน
ของเก่า
ของเก่า
แต่ว่างวดก่อนที่ผ่านมาฝันบ่
ว่าอันใด
งวดก่อนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ได้ฝันแน่บ่
บ่เคยฝัน
บ่ฝันเลยว่าติ
เออมีแต่ฝันแต่พู้นล่ะตอนถือเลขพู้นล่ะ
โอ้ฝันครั้งล่าสุดคือครั้งที่ถูกหวย
อือฮึ
บู๊ย
โดนอยู่ดิ
เราบ่ค่อยฝัน
โดนเติบอยู่ดิ
คันฝันคือแม่นเลย
คันฟันจังสี่คือแมนโหลดดิ
ฝัน โดนโดนแล้วล่ะถือ ไปซื้อพู้นไปซื้อบรรณไส้
บู
บู๊ย
ก็ไปซื้อไก่
ซื้อบรรณไส้
บ่ซื้อหลายดิซื้อใบเดียวไปซื้อไกลๆก็ได้
ซื้อตัวเดียวพร้อมเด้อ
ซื้อเลขตัวเดียวว่า
ตัวเดียวพร้อมบ่กลับพร้อม
พุ่นน่ะ
เอาตัวเดียว
กะมองขายลอตเตอรี่หมองใหญ่มันอยู่พุ่นเนาะ
เป๊ะโดดแล้วติ
ป้าทายว่าซื้อตัวเดียวเราก็ซื้อบ่กลับ
ซื้อบ่กลับ
รอบนี้ลุงซื้อ42แล้วลุงซื้อ24บ่
บ่ซื้อตัวเดียว
โอ้ยปวดหัวน้ำเลือบาทนี่
ซื้อตรงตัวเดียว
ตรงๆ42เลย
42ตรงตรงตัวเดียว
ปาดโถ
เพราะว่าซื้อเลข
ตรงไว้โลด24นะ
ซื้อเลขบ่เคยกลับจักเที่ยนะ
ให้ว่าเพิ่นได้ให้มาจังได๋ก็เอาจังซั่นโลด
เพิ่นให้มากได้ก็ของซั่น
ที่ถึกๆมากก็เป็นแบบนี้
ถือกก็ถือบ่ถือเราก็แล้วไป
อ๋อ
เท่านั้นล่ะ
เว้าความแม่นเนาะผู้สิ มันก็แม่นอีหลีนั่นล่ะผู้สิถูก ซื้อตัวใดก็ถูก
แม่น
เนาะ คือมันคิดแล้วนะมันเพิ่นมานิดดลใจเฮาแล้วเรียบร้อยแล้วเอาง่ายๆว่าเถอะ ผู้เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภเฮานะ
ผู้เพิ่นมาบอกหั่น หลังจากเพิ่นบอกแล้วเพิ่นใส่ชุดแดงพุ่นนี่
บู
ใส่ชุดแดงผูกไทพุ่นนี่
บุ้ย
ผู้มาบอก
เออผู้มาบอก
ที่ว่า42น่ะบ่
เออ
ฮู้จักเพิ่นบ่
กะ คับค่ายคับค่าอยู่
ครับคล้ายครับ
คือสิเคยเห็นกันรู้จักกันอยู่นี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเขาเจ้าสิมีตำแหน่งแน่
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย เขาเจ้าสิมีตำแหน่งแน่หั่นนะมีเป็นคนของหลวงว่าเท่าไว้ ว่าสมองแม่นรถเป็นคนหลวง
เอาบาทนี่ ให้ว่า นี่ล่ะ42นี่ล่ะเนาะลุงเนาะ ไปซื้อลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ฝันดีพร้อมฝันว่างานนี่ไอ้เฮียนนี่เป็นจัดงานเลี้ยงเป็นคล้ายๆกับเป็นบุญเป็นงานคนมาเฮิบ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 มากิน ม่วนซืนโฮแซวกัน
เออเออ
ก็เลยคิดว่ามันน่าสิแม่น
ก็คิดว่ามันสิแม่น
ครับถ้าตามหีบเก่าข้องหลัง มันสิเป็นจังซี่
42กับ50
ครับแต่ว่าบ้านเลขที่ลุงเด้อบาทนี่สิเขียนไว้ให้นำ บ้านเลขที่ลุงนี่
ที่คนมากินหลาย
แม่นครับ4/9
โอ้ยอย่าทับถอหมู่กับหมู่เนี่ย เออ
4หมู่9นั่นแหละ4/9
ๆสิบ่มานำกันซะบ่บัดนี้
4หมู่9
มานำกันได้บ่แบบนี้
บ่ดิเขียนไว้ให้เบิ่งซื่อๆเออแต่ว่าพี่
เขียนไว้ให้เบิ่ง
เขียนไว้ให้เบิ่ง
42
แล้วแต่ผู้มัก
ครับ
เอา
มันคนบ่คือมักมันบ่คือกันเนาะ
ครับคนมักบ่คือกัน
คนมักบ่คือกัน แนวเพิ่นให้มา4แล้วเขาสิหาตัวใดใส่ก็แล้วแต่ผู้มัก
ครับ ว่าเพิ่นบอกคักเติบอยู่ดอกเนาะลุงเนาะแต่ว่า กะบ่ฮู้ว่าสิจังไดคือกันล่ะเพราะว่าบางเทื่อ
บางเทื่อมันก็เป็นเลขอิหยังเขาล็อกเขาหยังไป
ครับ
เฮาก็
เฮากับ หมู่ YouTube ก็มาอาศัยบุญบารมี <laughs> มาแอมแปะ
อ้าว
มาอาศัยเพิ่งบุญน้ำนี่แหล้วผู้ มีโชคมีลาภดีเนาะก็ ฝาก FC นำนะครับ แต่ว่าก็เฮาก็ต้องรุ่นนะเนาะเพราะว่าบางเทื่อสมมุติ
โดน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 ไปเที่ยหนึงโดนโดนเพิ่นสิมาบอกเที่ยหนึงดอกเพิ่นสิมา
เอา
ครับ
นั่น
ไปเขียนแปะ
ถ้าบุญ
เที่ยหนึง
ก็ได้
บารมีผู้เพิ่นมาให้เฮานี่หลาย
อืม อืม
ตัวเดียวเนาะ
อืม
หลายดิจังค่อยสิเพื่อแผ่
เออ
เป็นวงกว้างได้เป็นคนเพื่อแผ่ คนในวงกว้างได้ แต่ว่าโอ้ขนาดผูกไทยใส่สุดแดงขนาดนั้นนี่สิบ่หลายอยู่บ่บารมีผู้เพิ่นมาให้ก็ได้ แต่ว่าให้หมู่ผมอาศัยน้ำแหน่สนอกวันนี้ก็ได้
จะจอบน้ำแนมบางที
เอาก็สิเท่านั้นตัวเนาะ
เอาเท่านี้แล้ว
ให้ได้มาฝันดีแล้วล่ะ
อืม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 
ครับผมเอาขอบคุณลุงหลายๆครับ
ค่ะสวัสดีค่
เออเอาเอา
ผม
ะ
เอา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 
ขอบคุณค่ะ